ชื่อโสพลเจรนัยวงกุล อาชีพ รับเหมาก่อสร้าง
เราในฐานะนายจ้างค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แรงงานของเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ สบายใจครับ เพราะว่า มันหมดปัญหาหมดกังวลหมดห่วงเรื่องที่ว่าต้องหลบหลบซ่อนๆอะไรแบบนี้
แรงงานของเราค่ะมีความสำคัญในการประกอบธุรกิจของเรายังไงบ้างคะ
โอ้ก็สำคัญเพราะว่า ช่วง5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ10 ปีแรงงานต่างด้าวเข้ามามีบทบาทกับเมืองจันทร์เยอะ
พี่เนี่ยรู้จักกับบริษัท NS จากช่องทางไหนมาคะ
ผมก็ รู้จักมานานอ่ะก็ใช้บริการมาเกือบ10 ปีแล้วอยู่มานาน
ตั้งแต่ใช้บริการเนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรในบริษัท NS บ้างคะ
ก็สะดวกสบาย มาไหนเป็นกันเองกับผมอะยกมือไหว้โอ้โหผมปลื้มแบบว่ายกมือไหว้เราคือเขา เป็นมิตรเป็นมีน้ำใจแล้วก็ take care ดูแลเราดีคอยติดตาม ถึงป้าอายุมากกว่าผมนะแต่เรียกคุณพี่คุณพี่โอ้โหประทับใจ <laughs> ก็ขอให้ป้าไนท์แล้วก็ครอบครัวเรามีแต่ความสุขนะครับที่ว่า ทำธุรกิจตรงเนี้ยแล้วก็แรงงานต่างด้าวก็เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนายจ้างก็สบายใจนะขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองไปด้วยดีครับ